อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี และมิตรรักแฟนสังกีทั้งหลาย นะครับ จัดอีกเช่นเคยคือเกาเหลา นะ เกาเหลา สีแดงๆฮ้อนๆครับ ข้าวเจ้าหรือข้าวสวยนั่นแหละ มามา บ่บอกหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อหาขอปลามาครับเกาเหลาฮ้อนๆแซ่บๆเกาเหลาหมู เห็นปะ กินแบบง่ายๆนะครับอย่าไปกินยากเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะครับกินง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆล่ะ อยู่บ้านเฮ็ดกินง่ายๆ ไปใช้กะ พกพกไอแอลกอฮอล์ไปนำนะครับ ลูกชิ้น น้ำตกเลย ไม่จีหอม หอมเครื่องเครื่องเทศ กินผู้เดียวคือเขา เพราะอยู่ผู้เดียว กะ <coughs> อย่าลืมติดตามใน YouTube นะครับเด้อสำหรับผู้อยู่ใน TikTok กะคลิกตรง ตรงหน้า TikTok ผมโหลดมันจะเป็นรูป YouTube เห็นบ่เออคลิกเข้าไปแล้วก็ฝากติดตามได้ไหมครับเป็นกำลังใจให้กันนะ แค่ติดตามกันก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วเนาะ แซ่บ กินอย่าไปกินคำหน่อยมันบ่เต็มปากเต็มคำหรอกคำใหญ่ๆเลย